เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมนายศุภชัย โพธิ์สุ รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สอง ในนามของสภาผู้แทนราษฎร ขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยร่วมใจกัน ส่งความสุขและความปรารถนาดีให้แก่กัน ในปีที่ผ่านมา เราได้ผ่านเรื่องราวต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นในพื้นที่ต่างๆ และวิกฤตด้านสุขภาพที่เป็นความท้าทายครั้งใหญ่ของมนุษยชาติ รวมถึงประเทศไทยของเรา พี่น้องที่เคารพครับ โรคโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้น ได้ส่งผลกระทบต่อชีวิตของพวกเราในทุกๆด้าน ดังนั้นการมีสุขภาพที่ดีจึงเป็นสิ่งสำคัญ ในการขับเคลื่อนสังคมและเศรษฐกิจของประเทศ โดยเฉพาะการอยู่ร่วมกับโควิด สิบเก้า อย่างปลอดภัย เราจึงต้องปฏิบัติตามมาตรการด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดต่อไป ผมเชื่อมั่นว่าเราจะก้าวผ่านอุปสรรคและปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดี ปีใหม่ที่กำลังมาถึง เป็นปีแห่งความหวัง เป็นปีที่เราต้องสร้างสังคมที่ยั่งยืนและสมดุลร่วมกัน ขอให้ความทุกข์ยากทั้งหลายในปีที่ผ่านมาจงหมดสิ้นไป และขอให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เป็นปีแห่งอนาคตและความหวังของเรา เทศกาลแห่งความสุขนี้ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า พี่น้องทุกท่านจะได้ใช้เวลาร่วมกับครอบครัวและญาติมิตร เพื่อเป็นพลังในการก้าวสู่ศักราชใหม่ ด้วยความสุขสมหวังพร้อมกันนี้ ผมขออัญเชิญอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ อีกทั้งพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้โปรดดลบันดาลประทานพร ให้พี่น้องประชาชนคนไทยทุกท่าน ประสบแต่สิ่งอันเป็นมงคล ปราศจากภยันตรายทั้งปวง มีสุขภาพพรานามัยที่แข็งแรง สมบูรณ์ คิดประสงค์สิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบ ขอให้ประสบความสำเร็จทุกประการเทอญ สวัสดีปีใหม่นะครับ